วันนี้มาดูข่าวดีเกี่ยวกับเงินกู้ยุคใหม่ที่แนะนำโดยธนาคารแห่งประเทศไทย โดยการกู้เงินยุคใหม่นั้นไม่ต้องไปธนาคารแล้ว แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเงินกู้ของเรานั้นปลอดภัย โดยก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับสินเชื่อส่วนบุคคลยุคใหม่ ที่ชื่อว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล DigitalPersonalLoan และสินเชื่อระหว่างบุคคลกับบุคคล PeertoPeerLending รวมทั้งข้อแตกต่างของสินเชื่อทั้งสองรูปแบบที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือแบงก์ชาติ โดยหากมีข้อสงสัยหรือไม่แน่ใจว่าเป็นสินเชื่อที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยจริงหรือไม่ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือศคงที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสองหนึ่งสาม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะวันนี้เรามาดูการเปรียบเทียบระหว่าง Digital Personal Loan หรือสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล กับ PeertoPeerLending ซึ่งเป็นสินเชื่อระหว่างบุคคลกับบุคคลกันค่ะ ว่าคืออะไรและกู้ได้เท่าไหร่ รวมถึงข้อดีของสินเชื่อแต่ละประเภท มาดูกันก่อนเลยกับสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล หรือ DigitalPersonalLoan คือการปล่อยกู้วงเงินขนาดเล็ก ผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งกู้ได้วงเงินสูงสุด รายละไม่เกิน สองหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และจะต้องชำระคืนภายในระยะเวลา หก เดือน ที่สำคัญไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม หากชำระคืนเงินกู้ก่อนครบกำหนด ซึ่งจะขยายวงเงินให้เป็นรายละ สี่หมื่น บาท โดยต้องชำระคืนภายใน สิบสอง เดือน โดยการขยายวงเงินและระยะเวลาการชำระคืนนั้น จะขยายตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งข้อดีของสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล คือเป็นสินเชื่อสำหรับผู้ที่ไม่มีรายได้ประจำ หรือผู้ที่ไม่สามารถพิสูจน์รายได้ ทำให้มีโอกาสในการเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญจะอนุมัติสินเชื่อรวดเร็วได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านช่องทางออนไลน์ และถัดมาคือสินเชื่อระหว่างบุคคลกับบุคคล คือ PeertoPeerLending เป็นการให้สินเชื่อระหว่างผู้กู้กับผู้กู้ โดยจะให้กู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยจะสามารถกู้ได้เป็นวัตถุประสงค์เพื่อการอุปโภคบริโภค สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า เท่าของรายได้ หรือกระแสเงินสด และสำหรับการกู้เพื่อประกอบธุรกิจ จะกู้ได้วงเงินสูงสุดรายละไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาท โดยอัตราดอกเบี้ยจะคิดไม่เกิน สิบห้ เปอร์เซ็นต์ บวกกับค่าธรรมเนียมที่จะต้องจ่ายให้แพลตฟอร์ม โดยข้อดีก็คือผู้กู้นั้นสามารถเข้าถึงแหล่งสินเชื่อได้อย่างรวดเร็ว ในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม และเป็นทางเลือกในการลงทุนสำหรับผู้ให้กู้ที่จะได้รับผลตอบแทนมากกว่าการฝากเงินตามปกติแม้จะมีความเสี่ยงสูงกว่าก็ตาม โดยการอนุมัติสินเชื่อนั้นจะพิจารณาจากข้อมูลทางเลือกประกอบการอนุมัติสินเชื่อ เช่น ประวัติการชำระค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือแม้แต่ข้อมูลการซื้อขายออนไลน์ และวันนี้เรามาดูรายชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัล โดยสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลนั้นเป็นสินเชื่อบุคคลภายใต้การกำกับที่ผู้ประกอบธุรกิจนำเทคโนโลยีดิจิทัลและข้อมูลทางเลือกหรือ Alternative Data มาใช้ในการให้บริการสินเชื่อในขั้นตอนของการประเมินความสามารถหรือความเต็มใจในการชำระหนี้ การเบิกจ่ายและรับชำระคืนสินเชื่อ และการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการ ซึ่งทั้งนี้ให้หมายถึงเฉพาะสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับที่มิใช่สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทยว่าด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ โดยมีรายชื่อสถาบันการเงินหรือผู้ประกอบการดังต่อไปนี้ หนึ่ง บริษัท ซีมันนี่ แคปิตอล จำกัด สอง บริษัท แอสเซนต์ นาโน จำกัด สาม บริษัท G-Fin Services T จำกัด สี่ บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชน ห้า บริษัท เอส ซี บี Abacus จำกัด หก บริษัท อีออน ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน และ เจ็ด ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ซึ่งมี สอง บริษัทที่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เริ่มให้บริการ คือบริษัท G-Fin Services T จำกัด และบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนค่ะ โดยข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ปรับปรุงล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศธนาคารแห่งประเทศไทย ว่าด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขในการประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับ และถัดมามาดูรายชื่อผู้ให้บริการระบบ PeertoPeerLending Platform ที่ทดสอบภายใต้ Regulatory Sandbox โดย PeertoPeerLending Platform คือผู้ให้บริการระบบ หรือเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นตัวกลางในการสนับสนุน การก่อให้เกิดการกู้ยืมระหว่างผู้กู้และผู้ให้กู้ โดยจับคู่ระหว่างผู้ที่ต้องการกู้เงิน และผู้ที่ต้องการให้กู้ รวมถึงอำนวยความสะดวกในการทำสัญญาสินเชื่อ การนำส่ง และจ่ายคืนเงินกู้ และการติดตามหนี้ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกที่จะช่วยให้ประชาชน สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้สะดวกยิ่งขึ้น ด้วยต้นทุนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของผู้กู้ และเพิ่มทางเลือกในการลงทุน โดยธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้ผู้ที่ประสงค์จะประกอบธุรกิจ ต้องทดสอบการให้บริการในวงจำกัด ภายใต้ Regulatory Sandbox จนประสบความสำเร็จ เพื่อให้มั่นใจว่ามีการบริหารความเสี่ยง และการดูแลผู้ใช้บริการอย่างเหมาะสม จึงจะสามารถยื่นขอใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังเพื่อประกอบธุรกิจในวงกว้าง โดยปัจจุบันนี้มีรายชื่อบริษัทผู้ให้บริการ Peer-to-Peer Lending Platform สาม ลำดับ ได้แก่ลำดับที่ หนึ่ง บริษัท Deep Spark Peer Lending จำกัด ลำดับที่ สอง บริษัท Nestify จำกัด และลำดับที่ สาม บริษัท Peer Power Platform จำกัด โดยทั้ง สาม บริษัทกำลังอยู่ระหว่างทดสอบ ซึ่งข้อมูลนี้เป็นข้อมูลปรับปรุงล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่ง Regulatory Sandbox คือแนวทางการทดสอบและพัฒนานวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีใหม่มาสนับสนุนการให้บริการทางการเงิน โดยเปิดให้ผู้ให้บริการทางการเงิน ทดสอบการให้บริการด้วยเทคโนโลยีใหม่ในวงจำกัด เพื่อส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมทางการเงิน ขณะที่มีแนวทางในการดูแลความเสี่ยง และคุ้มครองผู้ใช้บริการที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นสำหรับท่านไหนที่ต้องการกู้เงินในยุคใหม่นี้ไม่ต้องไปธนาคารแล้ว และสามารถตรวจสอบรายชื่อสถาบันและผู้ให้กู้ว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน ด้วยการตรวจสอบรายชื่อผู้ให้บริการ ทางผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลที่อยู่ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติ และสินเชื่อระหว่างบุคคลกับบุคคลที่อยู่ภายใต้ Regulatory Sandbox ของแบงก์ชาติ โดยสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน หรือศคง ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสองหนึ่งสาม สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ